ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้กลับเข้ามาในช่วงที่สามของรายการของดีเมืองหลวงห้าสิบเขตนะคะจากที่เราไปพูดคุยกับท่านผอ.เขตลาดพร้าวผอ.สุทินนะคะท่านก็มีโครงการดีๆนะคะในโครงการรักษาศีลห้านั่นเองนะคะแต่ที่สำคัญนะคะเราอยากจะรู้เรื่องราวรายละเอียดลึกๆลงไปอีกนะคะว่าโครงการรักษาศีลห้าเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วใครเป็นคนดูแลโครงการนี้ของเขตลาดพร้าวกันด้วยนะคะที่สำคัญตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดเชตุพนนะคะหรือว่าวัดโพนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านพระครูกันดีกว่านะคะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับท่านเจ้าคุณพระอุดรธนารักษ์กันแล้วนะคะเราจะมาพูดคุยกับโครงการดีๆนะคะโครงการรักษาศีลห้านะคะ นมัสการค่ะท่านเจ้าคุณคะ เอ่อจะถามท่านในเรื่องของที่มาที่ไปของโครงการศีลห้าค่ะ
<coughs> ต้องขออนุโมทนา ท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร ท่านผู้อำนวยการเขต ลาดพร้าว ให้ความเมตตา <coughs> ต่อคณะสงฆ์ เขตลาดพร้าวบึงกุ่ม ให้มาทำรายการในวันนี้ โดยเฉพาะโครงการศีลห้านั้น เนื่องด้วยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร เห็นว่าในปัจจุบันนี้ บ้านเมือง เกิดความไม่เรียบร้อยไม่สงบ ไม่สมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน คณะสงฆ์จึงเห็นว่า โครงการศีลห้านี่แหละ ที่จะ ช่วยให้บ้านเมืองและประเทศประเทศชาติพร้อมทั้งประชาชน มีความเจริญรุ่งเรืองและมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันได้เพราะฉะนั้นวันนี้ เราถึงมาพูดกันว่าเราจะทำอย่างไร ให้ประเทศไทยของเรานั้น มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็คือต้องอาศัยศีลห้าเป็นประการสำคัญ
ค่ะท่านคะแล้วจุดเริ่มต้นของโครงการเมื่อทราบแล้วเนี่ยจริงๆแล้วในเรื่องของโครงการเองเนี่ยเอ่อได้ถูกวางเอาไว้เป็นนานหรือยังคะ เริ่มกันมานานหรือยังคะท่านคะ
ขอเจริญพรท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ มีโครงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ก็ทำอย่างนั้นต่อเนื่อง
อืม
อที่ทำกันอย่างต่อเนื่องนั้นก็คือคณะสงฆ์ ทั่วประเทศได้พยายามทำกันอย่างสุดความสามารถ แต่โดยเฉพาะ
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานคร ก็มีปัญหาบ้างพอสมควร แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแต่คณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร
อืม
โดยเฉพาะในเขตลาดพร้าวบึงกุ่ม ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้โครงการนี้สำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ต่อไป
ค่ะในส่วนของท่านเจ้าคุณดูแลในกลุ่มเขตเห็นบอกว่าสามเขตใช่ไหมคะคือลาดพร้าวบึงกลุ่มแล้วก็คันนายาว
ในส่วนในส่วนที่อาตมารับผิดชอบ
จริงๆมีการค่ะ
สามเขตของลาดพร้าวบึงกลุ่มคันนายาวนั้น อาตมาพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ในเขตลาดพร้าวบึงกลุ่มสิบวัดด้วยกัน
อืมค่ะ
ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ ประชาชนในเขตลาดพร้าวบึงกลุ่มพร้อมทั้งนิสิตนักศึกษา
ค่ะ
นักเรียน ได้เข้าร่วมโครงการนี้โดยเฉพาะได้รับความร่วมมือ จากท่านผู้อำนวยการเขตลาดพร้าว ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ได้จัดประชุมโครงการต่างๆร่วมกับ คณะสงฆ์แล้วก็ชุมชนหมู่บ้าน
ค่ะ ท่านคะแล้วผลตอบรับที่ได้มาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนณปัจจุบันเนี่ยค่ะคิดว่าประชากรประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะ มีการตอบรับเยอะกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คะท่านคะ
ก็ในส่วนเฉพาะกรุงเทพมหานครในภาพรวมเนี่ย ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ
อืม ประชากร
ประชากรทั้งหมดประมาณห้าหก
ค่ะ
ล้านคน ซึ่งเสียงถือว่าน้อยกับ
อืม
ในต่างจังหวัด
ค่ะ
แต่ในภาพรวมของเขตลาดพร้าวบึงกลุ่มคันนายาวเนี่ย
ค่ะ
ก็ ยังไม่มากเท่าที่ควร เนื่องจากว่า
อืม
ประชากรในกรุงเทพมหานครเนี่ย ยัง ขาดการ ประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานต่างๆเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่สุดแล้วที่ทางท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ทางท่านผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวได้ให้ใช้สื่อตรงนี้ มาช่วยกันประประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้เข้าใจมากยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะท่านเจ้าคุณค่ะแล้วในภาพรวมนะคะคาดหวังสำหรับโครงการศีลห้าไว้อย่างไรคะท่าน
มา <coughs> คาดหวังว่าณปัจจุบันเนี่ยเราพยายาม ใช้เด็ก เป็น เบื้องต้นเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเราก็มองดูว่า ปลูกฝังยากนิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็พยายามเอาเด็กนักเรียน ซึ่งโรงเรียนต่างๆในเขตลาดพร้าวบึงกลุ่มเนี่ย
อืม
เข้าร่วมโครงการกับ เราทุกโรงเรียนเพราะฉะนั้นก็เป็นที่น่าชื่นใจ
ค่ะ
น่าอนุโมทนาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง
ท่านเจ้าคุณคะศีลห้าเนี่ยมันเพียงแค่ห้าข้อ ท่านมองว่าเพียงพอแล้วหรือเปล่าคะที่ประชาชนในเบื้องต้นจะปฏิบัติแค่ห้าข้อเนี่ยจะได้หรือไม่ได้
แต่จริงๆแล้วศีลห้าเนี่ย เราถ้าประชากรทั่วๆไปเนี่ย ห้าข้อก็ได้
ค่ะ
สี่ข้อก็ได้ สามข้อก็ได้สองข้อก็ได้หนึ่งข้อก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ขออย่างเดียวว่าทั้งห้าข้อเนี่ย ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
พระพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ได้บังคับถึงว่าต้องรักษาทั้งห้าข้อ
อืม
ขออย่างเดียวว่าทุกคนอย่างน้อยต้องมีศีลสัก ข้อสองข้อก็ยังดีดีกว่าไม่มีเลย
ค่ะ นะคะแสดงว่าคาดหวังอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งถึงสองข้อคือบาง บางคนอาจจะเข้าใจว่าถ้าจะต้องร่วมโครงการแล้วก็รักษาศีลถึงห้าข้ออาจจะยังเหมือนจะยากไปทั้งๆที่
ยากไปข้อข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะ
<laughs> ค่ะ
วันนั้น
อยากให้ท่าน
โดยเฉพาะ ในส่วนที่ ของวัดพระเชตุพนเนี่ย
ค่ะ
วัน เข้าพรรษาเนี่ย อาตมาได้เชิญได้เชิญชวน โรงเรียนต่างๆทั่วกรุงเทพมหานคร เพื่อต้องการให้เยาวชนเนี่ย เข้าวัด มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรม
อืม
ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมาย
ค่ะ
โดยเฉพาะกิจกรรมแรก ก็คือ เชิญโรงเรียนทั่วกรุงเทพมหานคร ตั้งโต๊ะหมู่ ประกวด
อืม
โรงโรงเรียนไหนไม่ประกวด ก็ตั้งเป็นเป็นพุทธบูชา
ค่ะ
กิจกรรมอันที่หนึ่ง กิจกรรมอันที่สองก็คือ สวดมนต์หมู่ สวดประกวด แล้วก็กิจกรรมที่สามก็คือ ตอบปัญหาธรรมะระดับ ประถมต้น มัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็ระดับเยาวชน กิจกรรมที่สี่ก็คือ วาดภาพ
ค่ะ
กิจกรรมที่ห้าก็คือ <coughs> คัด ลายมือ
อืมค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทางวัดพระเชตุพนเนี่ยได้เชิญนักเรียน ระดับอนุบาล
ค่ะ
ให้มาแข่งขันกัน ให้มาแข่งขันก็คือ
อืม
มาแข่งขันแค่หัดกราบ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ
อืม
แล้วก็อิติปิโสภควา
ค่ะ
โรงเรียนละห้าคนห้าคนห้าคน
ค่ะ
เราหวังว่าถ้าโรงเรียนอนุบาลมามากเท่าไหร่ คนก็จะมามากเท่านั้นเพราะว่าอย่างน้อย พ่อแม่ เขาต้องมาอาต้องมาด้วย
ค่ะ
ผู้ปกครองเขาต้องมาด้วย
ค่ะ
คุณครูก็ต้องพานักเรียน
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
มาเพิ่มด้วยเพราะฉะนั้นวันที่สิบแปด สิบเก้า
ค่ะ
ยี่สิบ
ค่ะ
ขอเชิญชวน ท่านสาธุชนทุกท่านมาร่วมกิจกรรมกันที่วัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพธิ์ท่าเตียน
ท่านเจ้าคุณคะแล้วโครงการศีลห้านะคะมีเรียกว่ามีส่วนสำคัญอย่างไรกับประชาชนชาวไทยคะ
โครงการศีลห้าเนี่ย ตอนนี้ว่ากันตามจริงๆแล้วเนี่ยเป็นระยะที่สามระยะแรกก็คือ แค่ประชาสัมพันธ์โครงการ
อืมค่ะท่าน
ระยะที่สองก็คือหาสมาชิกเข้ามาให้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พอถึงระยะที่สามเนี่ยคือระยะปฏิบัติ
ค่ะอืม
อ่าก็คือ
ลงมือทำแล้ว
เอาลงไปตะลึกเข้าไป
ค่ะ
เพื่อให้เข้าถึงประชาชนจริงๆโดยเฉพาะที่ เขตลาดพร้าวบึงกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
คณะสงฆ์เขตลาดพร้าวก็ เข้าไปที่ สำนักงานเขต ไปเชิญชวนกรรมการหมู่บ้านสมาชิกนักเรียนเข้ามาปฏิบัติ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่หมู่บ้านอมรพันเก้า
ค่ะ
คณะสงฆ์ก็เข้าไปโดยเฉพาะที่วันทุกวันพระ คณะสงฆ์ก็ไปนำญาติโยมสวดมนต์นั่งสมาธิ ปฏิบัติกรรมฐานก็เป็นผลก็เป็นที่น่าดีใจเป็นอย่างยิ่งนะขอเจริญพร
คุณผู้ชมคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับโครงการรักษาศีลห้านะคะที่เราไปคุยกับท่านเจ้าคุณแล้วก็พระอาจารย์นะคะเราก็สามารถที่จะรู้ได้แล้วว่าเอ๊ะโครงการรักษาศีลห้านั้นเป็นโครงการที่ดีจริงๆแล้วสำคัญมากๆสำหรับประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะคนที่นับถือศาสนาพุทธแต่จริงๆจะบอกว่าไม่ต้องนับถือศาสนาพุทธก็ได้นะคะในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะเราปฏิบัติได้แค่ไหนคือแค่นั้นนะคะศีลห้าอาจจะดูว่าจริงๆแล้วไม่ยากแล้วก็น้อยนิดเหลือเกินแต่หลายๆคนก็อาจจะมีข้อข้องใจที่บอกว่าเอ๊ะห้าข้อเนี่ยมันยากนะสำหรับฉันนะคะอย่างน้อยท่านบอกแล้วว่า สามข้อสี่ข้อหรือหนึ่งข้อแหมให้ได้สักหนึ่งข้อท่านก็บอกดีใจแล้วนะคะลองดูแล้วกันนะคะลองปฏิบัติกันดูแล้วกันนะคะสำหรับนะคะช่วงหน้าของเรานะคะเราก็จะพาคุณผู้ชม ไปท่องเที่ยวกันต่อดีกว่าแต่ว่าไปดูสิว่าเขตลาดพร้าวเนี่ยมีอะไรให้เที่ยวกันอีกนะคะต้องไปติดตามชมในช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ